ผู้หญิงแบบไหนนะครับที่ผู้ชายจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ บางตำราก็บอกว่าต้อง take care ต้องดูแลต้องห่วงใยต้องนั่นต้องนี่ก็โอเค basic ดี แต่ผมอยากให้คุณจำคำหนึ่งเอาไว้นะครับ ถ้าคุณสามารถทำให้เขาเกิดความรู้สึกนี้ได้ ถ้าไม่มีเธอฉันไม่มีทางได้เจอสิ่งนี้ นะฮะถ้าคุณทำได้การันตีเขาปฏิเสธคุณไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ในหลาย ๆ ครั้งนะครับในชีวิตนะครับเวลามีแฟนกันอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งไล่ตามเขาอย่างเดียว คุณไม่ได้สร้างอะไรใหม่ ๆ ให้กับความรู้สึกหรือชีวิตเขาเลยเขาก็จะเฉยๆนะโอเคละนะฮะวิ่งไล่ตามซักผ้าถูบ้านหาข้าวก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำได้ ถ้าไม่มีเธอ ฉันไม่มีทางได้เจอสิ่งนี้ จริงๆมันง่ายมากนะ อย่าไปคิดถึงแบบโอ้โหต้องเป็นสถานที่ทองคำวิลิศมาหรานะครับสมมติคุณแค่แนะนำเพลงใหม่ให้เขานะฮะแล้วเขารู้สึกว่าแบบโหโคตรเพราะเลยว่ะคะแนนคุณขึ้นละร้านอาหารใหม่นะคุณพาไปเซอร์ไพรส์ปรากฏกินแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหถูกอกถูกใจที่เที่ยวใหม่ หรืออะไรเป็นที่เป็นความชอบของเขาน่ะแล้วคุณแนะนำได้เนี่ยนะฮะเขาจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณเป็นคนน่าค้นหาในมุมนี้ทันที แล้วก็เป็นคนที่มีอยู่ในชีวิตแล้วจะพาเขาไปเจออะไรดีๆ ที่เขาปฏิเสธไม่ลง คราวนี้ก็เหมือนกับไปเที่ยวต่างประเทศแล้วถ้าคุณได้ไกด์ดีๆสักคนหนึ่งคุณก็จะแบบโอ้โหยังไงก็ต้องใช้ไกด์คนนี้ แต่คุณเป็นไกด์ชีวิตเขาไงในเรื่องของความรัก สนใจอยากทำเป็นทักมาที่ clubgig เรียน New You ดูหนึ่งรอบ รับประกันเขาไม่มีใครปฏิเสธคุณ